นกเยี่ยนจื่อชมดอกโบตั๋นคอลเลกชันใหม่ของ Anstylist พร้อมแล้วที่จะไปพระราชวังต้องห้าม Forbidden City
เลี้ยวซ้าย
เราจะเดินไปพระราชวังกันค่ะ เริ่มต้นจากโรงแรมค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับหอนาฬิกา ตรงถนนย่านหวังฟู่จิ้นค่ะ เดินมาตามทางเรื่อยๆค่ะ เดินชมทัศนียภาพไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่าเราจะพบเห็นเหล่าสนมค่ะ เชื่อว่านั่นต้องไปทางประตูวังแน่นอนค่ะ บางท่านเข้าทางประตูเทียนอันเหมินนะคะ แล้วมาบรรประจบกันตรงที่อันมาค่ะ ก็คือประตูอู่เหมินค่ะ การจองตั๋วใช้เลขที่พาสปอร์ตค่ะ จุดนี้จึงเป็นจุดสแกนพาสปอร์ตค่ะ และตรวจสัมภาระค่ะ และนี่คือช่องกลางของประตูอู่เหมินค่ะ เป็นประตูที่จักรพรรดิเท่านั้นค่ะ สามารถเข้าออกได้ พระมเหสีสามารถเดินผ่านได้ในวันอภิเษกสมรสค่ะ ผู้ที่สอบจองหวนได้สามอันดับแรกสามารถออกได้ค่ะหนึ่งครั้ง เรากำลังเดินเข้าสู่ประตูไท่เหอเหมินค่ะ ในสมัยราชวงศ์ชิง จุดนี้เองค่ะ เป็นที่เอาไว้รับรองแขกบ้านแขกเมืองค่ะ เมืองต้องห้าม จื่อจิ้นเฉิง สร้างในสมัยจักรพรรดิหยงเล่อค่ะ ราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงค่ะ ใช้เวลากว่า สิบสี่ ปีค่ะ จึงจะทำสำเร็จนะคะ พื้นที่วังประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ตารางเมตรค่ะ เลยต้องใช้คนงานเกือบ หนึ่งล้านคนในการสร้างนะคะ ตัวอาคารใช้ไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ชื่อหนานมู่ ซึ่งหายากค่ะ และลำเลียงผ่านน้ำค่ะ มาจากเจิ้นเจียงและเจียงซีค่ะ นอกจากนี้หินอ่อนหินสีนะคะ มาจากชานเมืองปักกิ่งและมณฑลเหอเป่ยค่ะ และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะ และที่นี่ยังเคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิมาแล้วถึง ยี่สิบสี่ พระองค์เลยค่ะ และเราก็เดินมาถึงพระตำหนักไท่เหอเตี้ยนค่ะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพระราชวังแห่งนี้มีความสำคัญมากที่สุดค่ะ ตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นจุดของบัลลังก์มังกรค่ะ ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงค่ะ ได้มีฮ่องเต้นะคะ เสด็จขึ้นครองราชย์และทำพิธีอภิเษกสมรสที่นี่ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจไปค่ะ พี่อันใส่ส้นสูงเดินแค่ในตำหนักนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเอาไว้ถ่ายรูปชุดยกน้ำชา คอลเลกชันนกเหยียนจื่อชมดอกโบตันค่ะ สำหรับร้าน Anstylist ค่ะ ทุกคนคะ นอกจากมีที่กั้นแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แต่ข้างในคือบัลลังก์มังกรค่ะ เจอแล้วนกกระเรียนของพี่อันค่ะ คอลเลกชันนกกระเรียนชมดอกเหมยของพี่อันค่ะ นั่นล่ะค่ะแรงบันดาลใจ ไปกันต่อค่ะ เดินไปทางประตูทางซ้ายค่ะ จะเข้าสู่พระตำหนักจงเหอและเป่าเหอค่ะ อาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ คือพระที่นั่งจงเหอเตี้ยนค่ะ เป็นที่สำหรับฮ่องเต้รับการเข้าเฝ้าของข้าราชการค่ะ และซักซ้อมพิธีค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่พระที่นั่งไท่เหอนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ คือพระที่นั่งเป่าเหอค่ะ เป็นที่สำหรับเอาไว้จัดฉลองค่ะของจักรพรรดิค่ะ และยังเป็นสถานที่สอบจองหงวนค่ะ กาแฟในวังเป็นไงไหนเล่าสิ <laughs> ไปต่อค่ะ เราจะไปสู่พิพิธภัณฑ์นาฬิกาค่ะ ที่มาของลายปักชุดที่อันใส่อยู่มาจากนาฬิกาของจักรพรรดิซึ่งอยู่ในนี้ค่ะ
ทุกคนคะ นี่คือ inspiration ของพี่อัน สวยมาก มี peacock ด้วย นกยูง
ถ้าเราได้เห็นสิงโตหูพับแบบนี้แสดงว่าเรามาถึงวังหลังค่ะ ตำหนักเฉียนชิงค่ะ ความในไม่ต้องออก ความนอกไม่ต้องเข้า อะไรควรทำอะไรควรรู้ค่ะ
อันว่าเขาน่ารักนะคะเขาไม่ได้ดูน่ากลัวนะ หูเขาปิด
พระตำหนักเฉียนชิงค่ะ เป็นเหมือนที่อยู่ของจักรพรรดิค่ะ เป็นที่บรรทมค่ะ เป็นพระตำหนักหลักค่ะของวังหลังค่ะ ซึ่งกลางพระตำหนักค่ะมีพระราชบัลลังก์ค่ะ เหนือพระราชบัลลังก์แขวนป้ายว่าเจิ้งต้ากวางหมิงค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาค่ะ เป็นที่เก็บราชโองการค่ะ ในสมัยจักรพรรดิราชวงศ์ชิงค่ะ ซึ่งมีสองฉบับค่ะ ฉบับหนึ่งจักรพรรดิหยงเจิ้งค่ะ เก็บไว้กับตัวเองค่ะ และเอาไปแขวนไว้ที่ป้ายนั้นค่ะ นาฬิกาแดดลื่อกุ้ยค่ะ เป็นอุปกรณ์บอกเวลาด้วยเงาแดดของจีนโบราณค่ะ และนี่คือหน้าตาจักรพรรดิเชียนหลงค่ะ เคยดูเรื่องราวในซีรีส์ค่ะ มงกุฎค่ะ เขาเรียกว่าเครื่องหัวค่ะ อลังการมากค่ะ โรงงิ้วช่างอินเก๋อค่ะ เป็นสถานที่ชมงิ้วของจักรพรรดิเฉียนหลงค่ะ และจักรพรรดิองค์ต่อๆมาค่ะ โรงงิ้วนี้มีสามชั้นค่ะ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงค่ะ ทุกคนคะ พี่อันเข้ามาตั้งแต่ สิบโมงค่ะ และตอนนี้ใกล้จะ ห้าโมงเย็นวังจะปิดแล้วค่ะ แต่พี่อันก็ยังเดินไม่ครบเลยค่ะ ต้องกลับมาใหม่ค่ะ ของล้ำค่ายังมีอีกมากค่ะ ซึ่งอยู่ที่ National Museum of China ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีนค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตรงข้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินค่ะ ตอนท้ายพี่อันสอนจองค่ะ วิธีซื้อบัตรค่ะ ก่อนมา เจ็ด วันค่ะ พิมพ์คำว่า The Palace Museum Ticket ค่ะ ติ๊กตามพี่อันได้เลยค่ะ ติ๊กบนขวา Ticket ค่ะ ติ๊กซ้ายค่ะ Book Ticket ค่ะ ในคลิปคือลองเทสวันนี้ติ๊กเนี่ยค่ะ วันที่ สิบแปด กันยาค่ะ จะเห็นได้ว่าเต็มยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งได้แค่รอบบ่ายรอบเดียวค่ะ ติ๊กจำนวนคนที่ไปค่ะ แล้วก็ราคาคนละ หกสิบ หยวนค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย sign in email ค่ะ การจองใช้เลขที่ พาสปอร์ต ค่ะ จ่ายเงินเป็นบัตรเครดิตเดบิตได้เลยค่ะ ตัวอย่างการจองนี้เป็นแบบ standard นะคะ ไม่ได้จ่ายเพิ่มห้องพิเศษอีก สอง ห้องค่ะ สายท่องยุทธภพแบบพี่อันค่ะ จอง สอง วันเลยค่ะ ห้าหก กันยาค่ะ วันที่ หก จองเพิ่มค่ะ เข้าหอนาฬิกาและหออัญมณีค่ะ
คอลเลกชันใหม่เราจะปักอะไรกันดีอ่ะ คิดไม่ออกเลย เฟื่องหงมีแล้ว นกฟีนิกซ์ อันนี้ Six Nature นกกระเรียนชมดอกเหมย มีแล้ว เฟื่องหวงเล็กก็มีแล้ว ปักอะไรดี
หลังจากนางท่องยุทธภพในจออยู่นานค่ะ นางก็คิดออกค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางท่องยุทธภพนอกจอกันค่ะ
ตอนนี้ ค้นพบแล้วหลังจากเดินมาท้ายวัง เป็นสนมเป็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมกับโรงน้ำชาได้เท่านั้น <laughs> ชัวร์เป็นสนมไม่ได้ค่ะ เดินไม่ไหว <laughs> ไปค่ะ